ในแต่ละปีมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจรกว่า 1,000 คน บาดเจ็บกว่า 2,000 คน ทรัพย์สินเสียหายเป็นมูลค่ากว่า 100 ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเด็กและเยาวชน อายุระหว่าง 15-18 ปี ที่ขาดความรู้ความเข้าใจในกฎจราจร การขับขี่อย่างปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มนักเรียน นักศึกษาที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในการขับขี่รถจักรยานยนต์ พลตำรวจตรีดร.สุวิระทรงเมตตา รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 หัวหน้าคณะทำงานรับผิดชอบการแก้ไขปัญหาจราจรในพื้นที่ 11 จังหวัดของภาคอีสานตอนบน ในสังกัดกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ได้มีแนวความคิดเริ่มจัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพเยาวชนป้องกันอุบัติเหตุทางถนน โดยขอรับงบประมาณสนับสนุนจากกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.เพื่อทำการฝึกอบรมเยาวชนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงให้เป็นอาสาจราจร มุ่งเน้นการปลูกฝังวินัยจราจร การขับขี่อย่างปลอดภัย การช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุจราจร การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การให้บริการและการอำนวยความสะดวกในการจราจรบนถนน รวมตลอดถึงการฝึกใช้สัญญาณมือ และการใช้นกหวีดในการบริการจราจร พร้อมทั้งทำการฝึกทักษะภาวะผู้นำ ทักษะในการจัดตั้งและขยายเครือข่ายอาสาสมัคร รักษาวินัยจราจรในโรงเรียน การฝึกอบรมเยาวชนให้เป็นอาสาจราจรตามโครงการนี้ ได้ทดลองดำเนินการใน 4 จังหวัดนำร่อง ได้แก่ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดอุดรธานี จังหวัดสกลนคร และจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนำร่องทั้ง 4 จังหวัด ได้แต่งตั้งคณะทำงานในการฝึกอบรม และคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 5 อายุระหว่าง 15-18 ปี ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ได้ และใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะเป็นประจำ โดยกำหนดการฝึกอบรมจังหวัดละ 5 รุ่น รุ่นละ 60 คน รวม 300 คนต่อ 1 จังหวัด ระยะเวลาในการฝึกอบรม รุ่นละ 4 วัน 3 คืน โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุมชนประจำตำบลที่โรงเรียนตั้งอยู่ทุกตำบล ร่วมเป็นวิทยากร กระบวนการในการฝึกอบรม เพื่อเป็นพี่เลี้ยงและสนับสนุนการดำเนินกิจกรรม ของผู้ผ่านการฝึกอบรมในโรงเรียนต่อไป
ก็ถือว่าเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสสำหรับบางคนอาจจะถือว่าอยู่ในวิกฤตแต่คราวนี้วิกฤตนั้นได้พลิกผันให้เขามาสู่โครงการและกลายเป็นโอกาสแล้วก็บางส่วนนั้นก็เป็นนักเรียนที่เป็นแกนนำเป็นผู้นำนักเรียนอยู่แล้วก็กลับมาเข้าโครงการนี้เพื่อออกไปขยายผล ในเรื่องของวินัยจราจร ทั้งโรงเรียนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นกล้าหรือว่าหน่อ ของการปลูก สร้างปลูกฝังวินัยจราจรตั้งแต่ยังเป็นเด็กนักเรียนและแน่นอนครับเมื่อจบไปเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีวินัยจราจร
พอผมได้เข้ามาสัมผัสในค่ายแล้วมันทำให้ผม มีความตระหนักครับว่าการขับรถผิดกฎจราจรนี่แค่นิดเดียวเดี๋ยวก็ทำให้เรา อาจจะพิการหรือเสียชีวิตไปได้ ทำให้เราตระหนักขึ้นได้ว่าการขับรถอย่างถูกต้องทำให้เรา มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้คือเราอาจจะไม่เกิดอุบัติเหตุทำให้พิการหรือ เป็นอัมพาตทำให้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ถ้าเราขับรถอย่างถูกวิธีนี่เราก็จะมีชีวิตที่ดีได้ในการดำเนินชีวิตครับผม
ก็ในส่วนของเด็กชุดนี้นะครับ คือมันจะมีเด็กอยู่สองกลุ่มที่คะกันมาในส่วนนี้ก็เป็นกรรมการนักเรียนอยู่แล้วนะครับก็จะมีเด็กน้ำดีแล้วก็เด็กน้ำเสียซึ่งคนที่ในกลุ่มที่เป็นเด็กน้ำเสียนี้เราก็เอาเข้ามาฝึกเพื่อให้เขาพัฒนาคุณภาพชีวิตเขาขึ้นให้เขามีระเบียบมีวินัยแล้วก็จะนำความรู้นำสิ่งที่เขาพัฒนาในค่ายนี้ไปพัฒนาสังคมที่เขาอยู่นะครับและในส่วนหนึ่งคือ ภายหลังที่จาก การนำเขาเข้ามาแล้ว กลับคืนสู่รั้วโรงเรียนเรานำเอาบทบาททุกบทบาทที่ได้จากค่ายนี้ไปประยุกต์ใช้กับ สถานการณ์กับสภาพของสถานศึกษาของเรา
ตำรวจภูธรภาค 4 คาดหวังว่า เยาวชนที่ผ่านการฝึกอบรมจะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเลิกพฤติกรรมเสี่ยงจากการขับขี่รถจักรยานยนต์และสามารถช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจในการอำนวยความสะดวกจัดการจราจรบนท้องถนนเฝ้าระวังความปลอดภัยทางถนนภายในชุมชนหรือหมู่บ้านของตนเองได้ นำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรมไปถ่ายทอดและขยายผลต่อให้กับเพื่อนในโรงเรียนผู้ปกครองญาติหรือบุคคลใกล้ตัวในครอบครัวเพื่อให้เกิดความปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนในหมู่บ้านชุมชนและสังคมรวมทั้งเป็นการสร้างจิตสำนึกแก่เยาวชนให้มีความเสียสละพร้อมที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เป็นคนดีเป็นที่ยอมรับของสังคมและเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติสืบไป
ตำรวจของไทยเกียรติวินัยทหารมั่นคงตามสื่อตรงเพียสันติราษฎร์นั้น ถึงตัวจะตายก็ช่างมันมิเคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเล่าร้ายเพื่อประชา